ก็สวัสดีครับมาพบกับ Clash of Clans ใน part ที่ หนึ่งร้อยแปด นะครับผม โอเคครับงั้นไปรับชมสิ่งที่ผมเล่นไว้เมื่อวาน นิดหน่อยกันเลยครับผมไปรับชมกันเลย ก็โอเคครับมาต่อกันเลย ก็ตอนนี้ก็เป็นวันครูก็สวัสดีวันครูด้วยนะครับผม ก็ อืมก็สวัสดีวันครู <laughs> สุขสันต์วันครูนะก็ประมาณนั้น <laughs> ก็จะมีบางคนที่ยังเรียนอยู่หรือไม่ก็ เป็นวันหยุด <laughs> นะครับผม ตอนนี้เล่นประมาณ สิบแปด สิบห้านาที โอเค อ่าเกรด อัปเกรด อัปเกรด โอเค ส่วนฝั่งนี้ ทุ่นระเบิด แล้วก็ เก็บดาว วันนี้วันครู บางโรงเรียนเปิดบางโรงปิดเนาะ หรือว่าส่วนใหญ่เปิดหรือปิด <laughs> อืมอืม อืม เอาละน่าจะได้หกดาวนะรอบนี้ เจอกับเอ่อนะ ผู้ประกันฐานะครับ โอเค สุ่มอยู่แล้วว่าจะได้เจอใคร ฉันก็สุ่มอยู่ แต่จริงๆแล้วทั้งสองฝั่งก็สุ่มอยู่แล้วนะ ชึบชึบ เหลืออีกสองดาวก็จะครบ โอ้ มีบั้งไฟอยู่ตรงนั้นด้วย เรียกอะไรนะ ปิ้งย่าง เดี๋ยวเรียกว่าบั้งไฟ <laughs> เรื่องปิ้งย่าง ดาว เหลือหนึ่งดวง เหลืออีกหนึ่งดวง ครบ ได้แค่สอง เรียบร้อย ส่วนฝั่งนี้ อ่า น่าจะไม่ได้ดาวเพิ่มแล้วล่ะ <laughs> ก็มาเก็บอันนี้เลยก็แล้วกัน เก็บดาว ปกติ อาชา เชิญหลังอะไรเนี่ย หลังนี้ก็พอปกติหน่อย ไอ้จู ทำไมถึงเจอระดับสูงขึ้นเนอะ ระดับ หลังนี้ก็น่าจะพอไหวมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ลองดูก็แล้วกัน น่าจะได้ดวงเดียวนะเนี่ย อ่า ดวงเดียวต้องเก็บหลายรอบเลยนะ ต้องหาหลังที่นั้นสักหน่อย แต่หายากแล้วสิ พออัปเกรดมา โอเค หลังนี้แหละ ว่าไม่รู้ได้สามดาว อืม ก็ได้สองดาวแล้ว ก็จะได้สามหรือเปล่าเนาะ จะได้แล้วสามดาว โอเค ขาดอีกดวงเดียว กับยาปรุง ครบแล้วนั้น อันนี้ต้องใช้ ใช้คนเถื่อนสี่คน ก็ไม่ใช่คนเถื่อนสี่ครั้ง โอ้ โอ้ ถึงนี้แล้วล่ะ อืม ใช้ตัวอันนี้กี่รอบนะ ได้รับดาวหนึ่งดวงในการในก่อสร้างแปดครั้งก็คือใช้ลูกกระจอก แล้วอันนี้คือแปดคนก็คือนั้น แล้วก็เก็บดาว อ่า จะเก็บดาวได้หรือยังเนาะ เปลี่ยนเป็นตัวนี้ โอเค ต้องหาหลังที่ง่ายๆสักหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกองกำลังมีน้อยเกิน ต้องจ้างมาเพิ่มหน่อย แล้วก็ ปืนใหญ่ โอเค ครบ เหลือเก็บดาวอีกดวงสุดท้าย เอ้ยจ๋อหลังนี้ ไม่ได้สักดวงชัวร์ <laughs> หรือไม่ก็ดวงเดียว โอ้ หลังนี้ก็น่าลุ้นหน่อย อืม หลังนี้ก็ได้ ขอสักดวง ถ้าจะตีสองรอบตอนนั้น จะได้หนึ่งดวงหรือเปล่านะ นี้ แต่ว่านั้นได้หนึ่งดวงแน่นอน เอาไปแล้ว ได้มาสองแล้ว อืมแบบนี้ก็โอเคอยู่ ถ้าจัดแบบนี้นะ <laughs> โอเค เก็บครบแล้ว อ่า เหลืออันนี้วิจัย มอบหมายช่วยหน่อย โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปของ Clash of Clans ใน part ที่เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยเท่าไหร่แล้วนะ แปดหรือเปล่า หรือเจ็ด ครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ไปครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สุขสันต์วันครูนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวขอดูนี่แป๊บหนึ่ง ภารกิจล้มเหลว ขาดการเริ่มใหม่ได้ตั้งแต่แรก เริ่มใหม่ ทำลายล้างให้ได้อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อปลดล็อก อืม โอเค ตามนั้น ไปครับ